สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาจะมาพูดถึงเรื่องความรัก อของพ่อของแม่ที่มีต่อลูกนะคะ สุขอยู่ที่ใจเชื่อว่าทุกคน ที่เป็นพ่อเป็นแม่ไม่มีใครหรอกที่ไม่รักลูกนะคะ แล้วก็ดีใจทุกครั้งถ้าเห็นลูกมีความสุข โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก ในการใช้ชีวิตคู่นะคะ แม้ว่าเขาจะคบใคร หรือ เขารักใครชอบใคร เมื่อไหร่ที่เราเห็นใบยิ้มรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา เราเองก็มีความสุข เพราะเราเป็นพ่อแม่เขา เราอยากเห็นเขามีความสุข เราเห็นรอยยิ้มของเขาแล้วเราก็มีความสุข เราเป็นพ่อเป็นแม่ไม่อยากไปก้าวก่าย ไม่อยากไปตัดสินใจแทนเขาว่า เขาจะยังไงอะไรยังไง หรือว่าอนาคตวันข้างหน้าเขาจะเป็นยังไง เพราะเราอยากให้เขาเรียนรู้เองนะคะ แต่ สิ่งที่ พ่อแม่ไม่อยากเห็นมากที่สุดคือน้ำตาของลูก ไม่ว่าเขาจะเสียใจเรื่องอะไรก็แล้วแต่ และเมื่อไหร่ที่เขาเสียใจในเรื่องของความรัก เมื่อไหร่ที่เห็นเขามีน้ำตา คนที่เป็นพ่อเป็นแม่จะต้องเป็นทุกข์มากที่สุด เพราะว่าเราเคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว แล้วเรารู้ว่าความเจ็บปวดในเรื่องความรักน่ะมันเป็นยังไง นะคะ เราไม่อยากจะเห็นน้ำตาของเขาด้วยซ้ำ เพราะเรารู้ว่ามันทุกข์มาก เจ็บปวดมากนะคะ และการใช้ชีวิตคู่ของลูก คนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่ควรจะไปก้าวก่าย ไม่ควรจะไปตัดสินใจแทนเขานะคะ ตัวเราเองก็เหมือนกัน สุขอยู่ที่ใจก็พูดในฐานะที่เป็นแม่คนเหมือนกันนะคะ ว่า ชีวิตคู่ของเขาให้เขาเลือกของเขาเอง ให้เขาเรียนรู้ของเขาเอง ให้เขาสัมผัสด้วยตัวของเขาเองนะคะ เพราะในวันข้างหน้า เราเป็นพ่อเป็นแม่ก็คงจะต้องจากโลกนี้ไป และตัวของลูกก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไป เขาต้องเป็นคนเลือกเองค่ะว่า ใครที่เหมาะสมกับเขา และเขารักใคร นะคะ ไม่ต้องไปกลัวแทนเขาค่ะ ไม่ต้องไปห่วงเขา เพราะเขาโตพอที่จะตัดสินใจได้แล้ว คิดซะว่าเราห่วงเขาแต่อยู่ห่างๆ มองดูความเป็นไปและความสุขของเขาดีกว่านะคะ อย่าทำให้เขามีน้ำตา และเมื่อไหร่ที่เห็นเขามีน้ำตา คนที่เสียใจที่สุดก็คือเรา เพราะเราผ่านจุดนั้นมาแล้ว ผ่านการอกหัก ผ่านการถูกทำร้ายให้เจ็บช้ำน้ำใจมาก่อน เราถึงรู้ตัวดีว่ามันเจ็บปวดแค่ไหนเมื่อเห็นลูกมีน้ำตา ไม่ว่าจะเป็นลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชาย เราก็ไม่อยากให้ลูกเสียน้ำตา ไม่อยากเห็นน้ำตาของลูก จริงไหมคะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามคลิปแล้วก็ ขอเป็นกำลังใจให้พ่อกับแม่ทุกคน แล้วก็ เอ่อ เอ่อ เราก็ ต้องทำใจนะคะ เพราะชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ